สวัสดีครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาต่อกันใน part 2นะครับอย่างที่อาร์ตบอกไปนะฮะกรมธรรม์นี้เรากำลังคุยถึงอะไรอยู่นะครับผม กรมธรรม์คู่ชีวิตลูกนะครับผมเมื่อกี้ใน part แรกเนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของการที่ออมเงินและได้ประกันสุขภาพจนถึงอายุเท่าไหร่นะครับผม85ปีโดยที่จ่ายประกันสุขภาพเพียงแค่1ปีปีเดียวเองนะครับผมหลังจากนั้น ได้ประกันสุขภาพไปตลอดเลยโครงการนี้สุดยอดมากๆแต่ครับผมโครงการนี้มันไม่ได้สุดยอดแค่ได้ประกันสุขภาพฟรีนะครับผมมันยังสุดยอดที่ได้เงินเยอะด้วยนะครับผมได้เงินกลับคืนมาเนี่ยเยอะมากๆด้วยนะครับผมโดยครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ครับเราออมไปนะฮะเราออม15ปีถูกต้องไหมครับ15ปีตรงนี้เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 1.8 ล้านบาท 1.8 ล้านบาทเนี่ยมันทำอะไรบ้างอันที่1อย่างที่กล่าวไปคือ 1.8 ล้านบาทเนี่ยนะฮะไป ได้ประกันทำให้ลูกเนี่ยได้ประกันสุขภาพนะวันนี้ครับมันสำคัญตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าเราไปบอกธนาคารโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งแล้วบอกว่า โรงพยาบาลเดี๋ยวเราจะฝากเงินกับโรงพยาบาลไว้ 1.8 ล้านนะแล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณพยาบาลหรือว่าคุณหมอเนี่ยรบกวน ดูแลลูกของเรานะครับโดยที่รักษาฟรีไปตลอดชีวิตเนี่ยจะได้ไหม นะฮะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะได้ไหมครับโรงพยาบาลจะเล่นด้วยกับเราไหม ไม่เล่นด้วยถูกต้องไหม 1.8 ล้านโอ้โฮเผลอๆเนี่ยรักษาตลอดอายุเนี่ยเผลอๆทะลุไป10ล้าน20ล้านถูกต้องไหมนะครับไม่มีใครทำครับผมแต่ว่าฟิลิปทำครับเอาเงินมาฝากที่นะครับที่ฟิลิป 1.8 ล้านเดี๋ยวฟิลิปเนี่ยดูแลสุขภาพของลูกคุณพ่อคุณแม่เองนะครับผมดีไหมครับดีนะครับผมนอกจากดีแล้วครับวันนี้อย่างที่อาร์ตบอกคือกรมธรรม์ นะครับกรมธรรม์พ่อแม่บุญธรรมเนาะ พ่อแม่บุญธรรม ตรงนี้ครับผมมันยังให้เงินด้วยครับผมหลังจากที่เราออมปีละ120,000นะครับได้เงินคืนปีละเท่าไรนะครับผม25,000ตรงนี้ครับผมเราเอาไปซื้อประกันสุขภาพนะ24,000นะครับผมแล้วยังเหลือเงินตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับตรงนี้สีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมคือเงินที่เหลือนะครับเงินที่เหลือ จากการที่เอาไปซื้อสุขภาพให้ลูกรักแล้วนะครับผมเราออม120,000ใช่ไหมครับได้เงินคืนปีเท่าไรนะ 25,000 25,000เอาไปซื้อสุขภาพ24,000เหลือเงินเข้ามาเท่ากับเท่าไรครับ900กว่าบาทตรงนี้เป็นดอกเบี้ยนะครับผมหรือว่าเป็นเงินเก็บโอนเข้าบัญชีคุณพ่อคุณแม่อีกนะครับหรือบัญชีตัวเล็กอีกนะครับผมวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ใน5-6ปีแรกครับผมนี่5-6ปีแรกโอเคแหละมันได้เงินน้อยมากๆครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าประกันสุขภาพของลูกเนี่ยมันค่อนข้างแพงแต่คุณพ่อคุณแม่ครับหลังจากปีที่6ไปแล้วมาดูปีที่7เงินคืนเยอะขึ้นไหม เงินคืนเยอะขึ้นเป็น14,000แล้วโอ้โฮได้เงินคืนปีละ14,000เลยเราออมไปเท่าไรนะครับผมเราออมปีละ120,000นะครับผมปีละ120,000อย่างปีที่7เนี่ยก็เงินต้นก็ประมาณเท่าไรครับ12 5 6 2 6 72ประมาณ720,000 720,000ได้เงินคืน14,000เลยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย โอ้โฮไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณอาแต่รู้ว่ามันเยอะถูกต้องไหมใช่ครับคุณพ่อคุณแม่เยอะมากๆครับผมแล้วก็หลังจากนี้คุณพ่อคุณแม่ครับก็จะดูไปเรื่อยๆครับก็จะได้เงินคืนนะครับผม มาเรื่อยๆครับปีที่12ตรงนี้ก็ได้เป็น 15,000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 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น 16,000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 อันนี้ได้ทุกปีเลยเหรอคุณอาร์ตใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับได้ทุกปีเลยครับผม ถ้าเรารับนะครับผมรับโครงการนี้ไปถึงอายุ30ครับคุณพ่อคุณแม่ดูตรงที่อายุ30นะตรงนี้นะอายุ30นะครับผม ตัวเล็กจะได้ตรงเนี้ย ดอกเบี้ยสะสมมาเท่าไหร่ครับ 380,000 386,348 บาทอันนี้คือได้แยกออกมาเหรอคุณอาร์ตใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับได้แยกออกมาครับผมเท่ากับว่าวันนี้ครับปีที่30เนี่ยปีที่30เนี่ย เราได้ประกันสุขภาพฟรีมาเท่าไหร่นะครับผมฟรีมา29ปีเนาะเพราะเราจ่ายเงินซื้อปีแรกแล้วยังได้ดอกเบี้ยมาอีก 380,000 ตรงนี้ ดีไหมครับผม ลูกมีเงินใช้ตลอดทุกปีไหมครับ กรมธรรม์พ่อแม่บุญธรรมไหมครับคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมเนาะใจดีมากๆเลยไอ้กรมธรรม์เนี้ยทำไมแบบว่าให้ประกันสุขภาพลูกฟรีและยังให้เงินลูกคุณพ่อคุณแม่ใช้อีกนะครับผมแล้วดูครับตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับจุดนี้คือจุดไฮไลท์เลยนะถ้าวันนี้นะตัวเล็กบอกว่า อยากได้เงินคืนนะเราฝากไป 1,800,000 แต่ ถ้าปิดกรมธรรม์ปีที่30แล้วบอกว่าตัวเล็กบอกว่าไม่อยากได้ประกันสุขภาพฟรีและไม่อยากได้เงินด้วยอยากจะได้เงินก้อนออกมาฟิลิปว่าอะไรไหมครับผมฟิลิปไม่ว่าอะไรนะครับผมก็จะเงินคืนมาได้ก็จะดูตรงนี้ครับผมเงินสดพร้อมใช้นะตรงนี้นะครับเงินสดพร้อมใช้ตัวเล็กสามารถปิดกรมธรรม์และได้เงิน 1,500,000 ออกมาคืนครับ ดีไหมครับผม เงินต้นเท่าไหร่นะฝากไว้ 1,800,000 ได้เงินคืนอีกสะสมมาเท่าไหร่นะ 380,000 นี่รวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย 1,900,000 กว่าแล้วถูกต้องไหม 1,900,000 กว่าแล้วได้ประกันสุขภาพมาอีกเท่าไหร่นะ29ปี โอ้โฮดีไหมครับผมแค่30ปีก็ดีแล้วเนาะนะมีดีกว่านั้นอีกครับคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าวันนี้ครับผมตัวเล็กบอกว่า คุณพ่อครับผมอยากจะได้ประกันสุขภาพฟรีแค่40ปีปีที่41ผมไม่อยากได้แล้วผมเบื่อแล้วผมอยากจะซื้อเองฟิลิปว่าอะไรไหมครับผม ฟิลิปก็ไม่ว่าอะไรฟิลิปบอกว่าโอ้โฮดีใจมากเลยต้องขอบคุณนะครับหลานตัวน้อยที่อยากจะปิดบัญชี มาดูปีที่40ครับถ้าปิดบัญชีปีที่40เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นนะฮะ วันนี้ครับปีที่40ตัวเล็กจะได้ดอกเบี้ยคืนมานะครับผมรวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 545,210 นะแล้วถ้าปิดกรมธรรม์ปีที่40เนี่ยตัวเล็กจะได้เงินคืนเท่าไหร่ เงินคืน 1,855,752 ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เราฝากไว้เท่าไหร่นะ ฝากไว้1,800,000คุณอาร์ตจะบ้าเหรอคำนวณผิดหรือเปล่าเนี่ย ปิดกรมธรรม์ปีที่40ได้เงิน1,800,000เฮ้ยคุณอาร์ตไม่ผิดแน่นะใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับไม่ผิดครับผมถ้าปิดกรมธรรม์ปีที่40ตัวเล็กจะได้เงิน 1,855,752 บาทคืนแล้วดอกเบี้ยที่รับมาตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่40เนี่ย 540,000 ครับแล้วได้ประกันสุขภาพฟรีมาอีกเท่ากี่ปีนะ39ปี โอ้โหดีไหมครับผมกรมธรรม์พ่อแม่บุญธรรมไหมให้เงินใช้เท่าไหร่นะ500,000กว่าปิดไปปิดกรมธรรม์ได้อีก1,800,000และประกันสุขภาพได้ฟรีมาอีก39ปีนี่ยังไม่รวมอะไร นี่ยังไม่รวมว่า ตลอดอายุ39ปีเนี่ย เคลมมากี่บาทละ เคลมกี่บาท ได้ชดเชยอ๋ออันนี้ไม่มีชดเชยอันนี้เคลมมากี่บาทละอันนี้เคลมมากี่บาทละ โอ้โหเผลอๆนะ ตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ40เนี่ยเผลอๆเคลมมาเป็นเท่าไหร่ละ5ล้านแล้วมั้ง ถูกต้องไหมเพราะว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นความเสี่ยงโรคก็ยิ่งเยอะขึ้นถูกต้องไหมอาจจะเคลมบ่อยขึ้นหรืออาจจะไม่เคลมเลยก็เป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วการเคลมนี่ก็คือกำไรไหมครับผม กำไรถูกต้องไหมดีไหมครับคุณพ่อคุณแม่มาแค่40ปีเอง ดีมากๆเนาะแต่ยังไม่สะใจครับคุณพ่อคุณแม่ครับเราไปดูต่อกันที่ปีที่60เลยแล้วกัน นะฮะปีที่60เลยถ้าวันนี้ครับตัวเล็กบอกว่าคุณป๊าป๊าป๊ามาม้า นะครับผมไม่อยากได้ประกันสุขภาพฟรีแล้วอะปีที่60เนี่ยขอยกเลิกครับผมฟิลิปว่าอะไรไหมครับผมไม่ว่าอะไรฟิลิปบอกก็ดีใจด้วยครับผมก็หนูก็ไปซื้อเองนะลูกนะโอเคนะครับมาดูปีที่60ครับผม นะถ้าปิดกรมธรรม์จะได้เงินเท่าไหร่ครับผมปิดกรมธรรม์จะได้ตรงนี้ครับผม3ล้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเมื่อกี้ออมเท่าไหร่นะ ออม1,800,000แต่ถ้าปิดกรมธรรม์ปีที่60ได้เงินเท่าไหร่นะ3ล้าน โอ้โหนี่มัน ดอกเบี้ยท่วมต้นไหมครับ ฝาก1,800,000ได้3ล้านอ่ะฮะดีไหมครับดีมากๆเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วได้ดอกเบี้ยนะครับหรือว่าเงินคืนสะสมมาเนี่ย800,000 800,000เท่าไหร่นะ801,000นะฮะแล้วได้ประกันสุขภาพมากี่ปีนะ59ปี59ปีเนี่ยเป็นเงินถ้าไปซื้อเองเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ โอ้โหหลายล้านถูกต้องไหมฮะนะฮะแล้ววันนี้ได้มาฟรีๆแล้วถามว่าวันนี้เคลมไปเท่าไหร่ละ เผลอๆแบบว่าบางคนนี่เคลมไป10ล้านแล้วมั้งครับผม ต้องไหม โอ้โห ดีมากๆไหมครับโครงการนี้นะปิดกรมธรรม์ปีที่60นะได้เงินคืนไป3ล้านได้ดอกเบี้ยหรือว่าเงินคืนสะสมมาอีก 801,000 ดีไหมครับผมดีมากๆยังไม่หนำใจครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ครับผมถ้านะครับตัวเล็กปิดปีที่85เลยนะอยู่ครบสัญญาทั้งหมดตัวเล็กจะได้อะไรไปครับคุณพ่อคุณแม่ดูตรงนี้นะฮะ นะถ้าดูตรงนี้นะครับ เงินคืนสะสมครับ3.6 ล้านครับ อะไรนะคุณอานี่เงินคืนสะสมอันนี้คือดอกเบี้ยหรือผลกำไรที่ได้ถูกต้องไหมใช่เลยครับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ครับได้3.6 ล้านครับ 3.6 ล้านแล้วปิดกรมธรรม์ปีที่ ตีไปที่ปีที่เราไปดูกันปีที่ นี่เลยดีกว่าเนาะ85เลยนะถ้าปิด85เนี่ยได้กำไรมานะครับผมเงินคืนเนี่ย3.8 ล้านและได้เงิน ปิดกรมธรรม์อีก2.2 ล้าน นะรวมรับนะรวมรับทั้งหมดเท่าไหร่6.1 ล้าน เงินต้นเท่าไหร่นะ เงินต้น 1.8 ล้านได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย เกือบ5ล้านใช่ไหม4ล้านกว่า5ล้านเนาะ ตีไป5ล้านอะได้กำไรประมาณสัก4.8 ล้านอะตีไปกลมๆ4.8 ล้าน แล้วได้ประกัน มานะครับผมมากี่ปีนะ84ปี โอ้โหออมเงิน 1.8 ล้านถูกต้องไหมครับออมเงิน1.8 ล้าน ได้นะครับเงินคืน นะวันนี้ปิดบัญชีได้2ล้านนะครับผมแล้วก็เงินคืนสะสมอีก3ล้านรวมแล้วรับ6.1 ล้าน นะครับผมโอ้โหดอกเบี้ยท่วมต้นประกันสุขภาพก็ได้มาถึง84ปีเงินก็ได้อะไรก็ได้โครงการนี้มันจะดีอะไรขนาดนี้นะครับโครงการนี้ดีมากๆครับคุณพ่อคุณแม่ถ้าวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยออมเงินแล้วนะครับผมอาร์ตบอกได้เลยว่า โครงการนี้มันจะเป็นโครงการที่ชื่อว่ากรมธรรม์พ่อแม่บุญธรรมจะดูแลลูกรักของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปตลอดชีวิต85ปีโดยที่ออมเงินเท่าไหร่นะครับผม ออมเงินแค่ ปีละ 120,000 บาท15ปีนะครับผมจ่ายประกันสุขภาพเพียงแค่ปีเดียวปีแรกเท่ากับเท่าไหร่นะครับผมปีแรกปีเดียวเท่ากับตรงนี้นะครับ 24,530 และปีต่อไปตรงนี้แดงๆตรงนี้ ไม่ต้องจ่ายอีกเลยแดงๆตรงนี้ไม่ต้องจ่ายอีกเลยครับผมฟิลิปดูแลให้นะฟิลิปดูแลให้และนอกจากนั้นนะครับฟิลิปยังดูแลในส่วนของฟ้าๆตรงนี้ด้วยคือมีเงินคืนให้ทุกปีด้วยนะครับตามนี้ไปเลยนะครับผมตลอดอายุถึง85เนี่ย มีเงินคืนสะสม8.3 ล้านแล้วตอนอายุ85เวนคืนกรมธรรม์ปิดกรมธรรม์นะครับผมปิดบัญชีได้อีก2.2 ล้านรวมรับแล้วก็6.1 ล้านได้ประกันสุขภาพมาอีก84ปีนะครับโครงการนี้ดีมากๆไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่ออมเงินอยู่แล้วพลาดโครงการนี้เลยนะครับผมโอเควันนี้อาร์ตก็ขอจบ part ที่2เพียงเท่านี้ครับผมและเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่อย่างยิ่งถ้าออมเงินอยู่แล้วครับผมอาร์ตการันตีเลยว่านะฮะโครงการนี้เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ มากๆนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับดูคลิปนี้จบแล้วปุ๊บสนใจนะครับผมอาร์ตมี Special Offer ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับผมเฉพาะท่านที่สอบถามมาส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมอาร์ตมี Special Offer และคิดว่า Special Offer เนี่ยจะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ได้รับประโยชน์สูงสุดแน่นอนและคุณพ่อคุณแม่จะประหยัดเงินนะครับไปได้อีกประมาณสัก20,000กว่าบาทเลยอะแต่ Special Offer นี้เฉพาะคนที่ทัก Inbox ส่วนตัวอาร์ตเท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็น LINE หรือโทรมาเลยก็ได้ขอให้เป็นส่วนตัวและบอกว่าสนใจของกองทุน Medical Fund หรือว่ากรมธรรม์คู่ชีวิตหรือว่ากรมธรรม์พ่อแม่บุญธรรมอะไรก็ได้ที่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจโทรมาหาอาร์ตหรือ Inbox มาหาอาร์ต LINE มาหาอาร์ตก็ได้ครับอาร์ตมี Special Offer พิเศษให้กับท่านที่โทรมาเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยาวหน่อยแต่คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านแน่นอนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ